โอ้ยโดนกลางอยู่ โดนกลางอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวลุงเอาข้างล่างครับ ติดยังไง ติดหนาอยู่ครับอู้ ใหญ่หนาตึ๊ดเลยครับ ว้าว โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มาแล้วครับ โอ้ นี่ นี่ครับ ผลงานมือสอดดำ นี่ครับ 1,599 บาทครับ เนี่ยผมใส่ยาง2เส้นแต่ว่าใส่น็อตบูทตัวเดียวนะครับนี่ เพิ่มยางไว้1ชุดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชั่งดูที่บ้านครับ โดนไหม โดนไหม 4 โลกว่านะครับ 4 โลกว่า ดู 4 โลเกือบ 5 โลครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับผลงาน มือสอดดำกระถินเทพานะครับเนี่ยตัวนี้มีรับประกันระบบไกให้ตลอดชีพด้วยนะครับตัวนี้ 1,599 บาทเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ฝากทุกคนไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลารุ่นมือสอดนะครับตัวนี้เป็นงานมือสอดไม้กระถินเทพานะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับตัวนี้ ราคานะครับ 1,599 บาทนะครับ 1,599 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไปเลยนะครับ ไปจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยในราคา 1,599 บาทนะครับเป็นงานมือสอดเป็นไม้กระถินเทพานะครับพ่นสีดำนะครับ เรา พ่นสีรองพื้น1ชั้นแล้วก็พ่นสีดำแล้วก็เคลือบทับอีก1ชั้นนะครับตัวนี้ นะครับ แต่เป็นงานทำสีนะครับงานไม้กระถินเทพานะครับ ทำสีดำนะครับ เป็นตัวโปรนะครับตัวโปร ตัวนี้เป็นตัวราคาโปรโมชั่นนะครับเมื่อก่อนจะอยู่ที่ 1,799 นะครับ 1799 นะครับตอนนี้ลดเหลือ 1,599 บาทนะครับตัวนี้ 1599 นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเลยราคามันจะอยู่ที่ 1,799 บาทนะครับตัวนี้ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกผมรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับถ้ามีปัญหาได้ในอนาคตนะครับระบบกลไกภายในเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับไม่มีทางที่จะสึกหรอได้ง่ายนะครับไม่มีทางที่จะพังเราก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพแต่ถ้ามันสามารถพังได้ก็ส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับอุปกรณ์ครบเซตพร้อมใช้งานนะครับก็มีลูกดอก1ยาง1ท่อ PE 1นะครับให้ไปนะครับปีกเป็นน็อตบูทซ้ายขวานะครับปีกสแตนเลสนะครับมีความแข็งแรงนะครับเป็นปีกเกรดแข็งนะครับ ไม่ใช่ปีกสแตนเลสไม่ใช่สแตนเลสทั่วไปเป็นสแตนเลสเกรดแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เป็นวิดีโอให้ดูที่ผมทดสอบใส่ยางนะครับใส่ยางหลายๆเส้นให้ดูนะครับ ใส่6เส้น7เส้นนะครับทดสอบมาแล้วนะครับตัวนี้ตามวิดีโอที่ได้ดูตอนนี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ปีกก็ตามนี้นะครับ ความแข็งแรงนะครับ ให้ดูความแข็งแรงตามในวิดีโอที่ขึ้นให้ดูเลยนะครับ ทดสอบมาแล้วนะครับ ความแข็งแรง มีความแข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ปีกสแตนเลส ไม่ใช่เกรดธรรมดานะครับ เป็นเกรดแข็งนะครับ อย่างไกเราก็เหมือนกันนะครับ ไกเราก็เป็นเกรดสแตนเลส เกรดแข็งเหมือนกันนะครับ เกรดเดียวกันกับที่เอามาทำปีกนะครับ ก็มันจะมีความแข็งแรงนะครับ ถ้าเอาสแตนเลสทั่วไปมาทำเนี่ย ปีกเนี่ยพับแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเกรดแข็งนะครับ จะให้ดูอีกมุมนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 0972688650 นะครับ ตามนี้เลย ใครดูไม่ทันก็กดหยุดเอาไว้นะครับ มีแอดมินคอยรับอยู่ตลอด แอดมินเป็นผู้หญิงนะครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ต้องการรุ่นไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แจ้งมาเลยนะครับ บอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ แล้วก็บอกรุ่นบอกราคามาให้ตรงนะครับ ก็คือเราต้องการรุ่นไหนรุ่นราคากี่บาท เราต้องแจ้งมาให้ถูกด้วยนะครับ เพราะว่าปืนเรามันมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ก็ให้เราจดไว้เลยนะครับ เราอยากได้รุ่นไหนเราก็จดชื่อรุ่นมันไว้ จดราคามันไว้เลยนะครับ เวลาโทรมาสั่งจะได้ไม่ลืมนะครับ เพราะว่าถ้าโทรมาแล้วจำราคาไม่ได้ จำรุ่นไม่ได้ บอกรุ่นไม่ถูกเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะส่งรุ่นไหนให้นะครับ เพราะว่าปืนเรามีอยู่ประมาณ 20 แบบ 30 แบบนะครับ มันมีหลายแบบหลายรุ่น แต่ละรุ่นรูปทรงไม่เหมือนกัน แล้วก็ราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็ถ้าเราอยากได้รุ่นไหนให้เราจดไว้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นมือสอดกฐินเทพาสีดำนะครับ จดไว้เลย มือสอดกฐินเทพาสีดำนะครับ 0972688650 นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ